เดี๋ยวไปรับเฮียกันเดี๋ยวไปรับเฮีย ไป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  ไปไป ไปค่ะไปค่ะไปรับเฮียกัน โอ้เก่งมาก โอ้เก่งมากตบมือหน่อย เด็กงอแงนะวันเนี้ย
รายการช็อกกี้ช็อก โฆษณาช็อกโกช็อกกี้ รายการเค้ก ตุกเหม็น LL รายการตูด LL
นี่มันคือบ้านความฝัน บ้านความฝัน ดูดิบ้านความฝันเป็นยังไง นี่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 อันนี้มีชื่อบ้านอยู่นะ
ของ
บ้านความฝัน
เสียจะลื่น
อีกเดี๋ยวจะลื่นแล้วเดี๋ยวจะโดนแล้วเนี่ย โอ้ แล้วเขาก็มี ตรงนี้ด้วย มีไฟให้ มีเป็นชั้นบนด้วย โอ้ยสูงอะเนี่ยเด็กขึ้นไม่ได้นะ ได้แล้ว อันนี้คือไฮไลท์ ลงก่อนเว้ยแม่งสูง
ไหนเราก็ไปดูลูก
ไม่ได้ไม่ได้เอิญอย่าพึ่งเดี๋ยวน้องตาม เดี๋ยวน้องตามมาม่าไปดูอ่างมาม่าพาไปดูอ่างก่อน
ไอ้ลองขอก็ไปดูได้ไหม
มาม่าพาไปดูอ่างก่อนแป๊บนึง
คนเดียว
เออเดี๋ยวน้องเออเดี๋ยวน้อง
ไม่ผีเลยไม่ผีเลยไม่ใช่ไอ้ลองไปดูคนเดียว
ไม่ได้ยัง โอ้ไหนป๊าป๊าหลบหน่อยสิจะถ่ายวิว ล้างอ่าง โอ้ โอ้ เอิญอยากลองของ เอิญอยากลองของ ไหนโผล่หัวมาดิ ไหนวะ เออไหนลองลงมาให้หม่ามาดู หม่ามาจะได้มั่นใจว่าเอิญทำได้ดู เด็ก
2
เออ
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1
เป็นไงทำได้ไหม
ชนะ
ทำได้โอเค
เป็นเราข้างบนได้ไหม
แต่ ที่หม่าม้าไม่อยากให้ไอ้นี่เวลาเอิญปวดฉี่ตอนกลางคืนไงนึกออกไหม ปวดฉี่ตอนกลางคืนจะทำไง ปวดฉี่ตอนกลางคืนทำไง
ไม่ได้อันได้มัน
อันได้เป็นไปไม่ได้ฉันไม่เชื่อเธอ
อ่ะ
โอ้ดูวิวสิ อันนี้เหรออันนี้คือดอกไม้ เป็นดอกไม้มีกุ๊กไก่มีต้นไม้ด้วย ไม่ปีนนะหยิบดูได้ค่ะหยิบดูได้พี่ให้หยิบดูได้ ค่ะพี่ให้หยิบดูได้แต่วางเบาๆนะเดี๋ยวพังนะคะ อ้าวนี่เขามี bubble bath ให้ด้วยนะ โหรู้งี้มาไม่เอามาดีกว่าผลิตที่ไหนผลิตที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ดูวิวสิ ดูที่ตบยุงสิ ดูน้องแอลสิกำลังแอบขึ้นใช่ไหมแอบขึ้นไม่ได้น้องแอล เดี๋ยวเอิญลงมา หืม
ตอนนี้มันเปิด ขาย เปิดเอาเลย ดีไหมอ่ะ
เออถูหลังให้เฮียดิ
มาผสมกับคน ของมามาได้ไหมอะ ไม่ได้เหรอ ว่านอนนะ เอลยาเอลยา
<laughs>
อย่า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  ดูคนยากเยอะ ลูกขาว ลูกขาวจะหาย
จะหายหรือไม่หายขึ้นอยู่กับการพัก ถ้าเอิญยังขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยก็อาจจะ โอเค รอแป๊บนึงนะแอลระวัง อุ้ย เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้อ่ะน้องแอลถืออันนี้ก่อนอ่ะเอาไปใส่เนาะ เข้าใจป่ะเอิญใครใส่ผักคนนั้นกินด้วยนะเข้าใจป่ะน้องแอล
เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
ไม่กิน
โอเค
โอเค
อืม เออใส่แล้วต้องกินด้วยนะผักอ่ะโอเคป่ะ ใครใส่ผักแล้วไม่กินโดน
เอาใส่ผัก
โอเคสรุปเรานอนกันข้างบนนะ แล้วเดี๋ยวป๊าป๊าจะปิดไฟแล้วโอเคป่ะ โอเคนะแล้ว เออแล้วห้ามลุกขึ้นมากลางดึกโอเคไหม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตกลงไปนี่ข้างล่างเลยเห็นไหมมันสูงมาก
อ๋อเดี๋ยวนอนตรงนั้นแล้วกัน ไปนอนตรงนั้นดีกว่า จะให้กันนอนไม่ให้มองไม่อยู่มัน
โอเคได้ได้
เอาย้ายไปอยู่ตรงนู้นแล้ว
โอเคได้
ย้ายไปอยู่ตรงนั้น
โอเค ไม่เอา นอนนอน ถ่ายไว้ให้ลูกดู ว่าตกตอนกลางคืนป๊าป๊ามาม่าเนี่ย
คือทำตัวมันจิบกันนะ
อืมเนี่ยดูดิ เห็นไหม
อืม
ดูดาวข้างบนสิ นั่นนั่นนั่น เปียเลยนะเปียเปีย มีอาวุธครบมือออกมานั่งตากลม นี่
อืม
อันนี้มัน ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว
เออควรเอาไว้นั่นมาดีไหม อ๋อไม่ได้ยกมา
ใช่ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วอะ กับม่อนเงาะจูเลีย
แต่อันนี้ก็ดีกว่า <coughs> คือ ระเบียงนั่งตอนกลางคืนมันดีกว่า
มีสเปซ
เออ
อันนั้นมันจะดิบดิบ
<coughs> มันดิบแล้วมัน นิ่งกว่ามันเยอะ
มันไม่เหมาะกับเด็กว่างั้น
อืม
ยังไม่ตื่นเลย มาดูกัน สุดยอด
คือ
ว้าว สุดยอดเลย หืม ใช่ สีอะไร มีสีอะไรบ้างคะ ดูมีสีอะไรบ้างคะตรงนั้น สี green and blue in the sky ใช่ไหม แล้วก็มีสี white ไหม มีเนาะโอเค เออลงมาดูหมอกสิลูกเออเห็นหมอกไหม
เห็น
ระวังนะระวังตก
ทุกคนอะ
ระวังตกนะคะ
โอ้โหไม่เช้าเย็นเลยเชียว
มีสติ มีสตินะคะ
เขาถ่ายรูปดีกว่าเต็มมือ
อ่ะ ได้เลย หนึ่ง สอง สาม อืม
ก็แบบนี้มันหนาวเกินไปมันทนไม่ไหว
น้องอาว จ๊ะเอ๋
G G G A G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 .
แล้วสุดท้ายแล้วสุดแอลแล้วสุดท้ายเฮียเขาเป็นเด็กดีไหม เขาเป็นเด็กดีเดี๋ยวถ้าเฮียเขาใส่เสื้อเมื่อไหร่เดี๋ยวมากอดกันนะ บอกเฮียนะ เฮียเขากำลังเขินอยู่ เฮียเขากำลังเขิน <laughs> ดูสิ เฮียเขาเขินใหญ่เลยเขินจนถูพื้นเลยลูก <laughs> ไหนเอาใช่ป่ะ เฮียเขาเขินจนถูพื้นเลยใช่ไหม เอาถูพื้นด้วย <laughs> เหรอ เขินจนถูพื้นกันเลยใช่ไหม เออไหนถูพื้นเหรอ โอ้ถึงว่า
ถูเลย
นี่แสดงว่ามีเด็กมาหลายคนแล้วก็เขาก็ถูพื้นจนพื้นมันเงาเห็นไหมพื้นไม้มันเงาจั๊วะเลย ใช่ไหม เออใส่ถูกยังให้แอลดู ใส่ถูกยัง เยินถูพื้นอีกแล้ว
รวมไปรวยจรวด
ค่ะ เอาเหรอ
โอเค
อ่ะเป่ายิงฉุบกัน ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ได้ เอาตักไม่ได้
เอาใหม่ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ปึ๊บ ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ อ้าวแพ้เลยยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ไม่ได้ตักไม่ได้
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เอลตักไม่ได้เอลตักกระดาษ
ฮะ <laughs> ทำอะไรทำเป็นสัตว์ประหลาดเหรอ อ๋อจักรจี จุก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 
จักรจีน้องไง
อืม
มือนี่
อืม ดูซิหมอกข้างนอกเป็นไงบ้างเดี๋ยวมาจะไปถ่ายรูปโอ้ยังหนาอยู่เลยอ่ะ
นี่ ป๊าป๊า
ทำไมอ่ะ เอาเอิญเปิดให้น้องด้วยค่ะ
Do you know the password?
น็อกน็อก
Do you know the password?
ฮะ เดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวมาเอาให้ นั่นไงเห็นไหมระวังของเขาหล่นนะ โอเคเปล่า อ๋อไส้กล้วยเหรอมันต้องเป็นไส้อะไรอ่ะ
กล้วยไงอร่อย
อ๋อ เข้ามา คันจมูก เป็นไงดูนกต้นนั้นสิ เพียบเลย
บางทีก็แวะแวะแกะให้
นี่อยู่กันแบบครอบครัวเนี่ย ครอบครัว อยู่กันเป็นสิบสิบตัวเลย
น่ารักก็อยากเลี้ยงนก
น่ารักไหม
น่ารักอะอยากเลี้ยงนกอะ
อืม
อ่ะกินเลยอ่ะ
หวานเนาะ
หวาน
ปลาอ่ะ
อร่อยไหมคะ สลับกันกินอะไรอะลูก
อันนี้
อันนี้คืออะไรนะ
อจี
ไอติมเขาเรียกว่าโอวัลตินค่ะ
โอจีหมดแล้วยังไม่หมดเลยเดียวเหลือนิดเดียวถูกไปมาเยอะนะ
เออหมดแล้วอร่อยไหม อื้อหือกินน่าอร่อยมากเลย อืม
เป็นบ้านจ้า
หน่อย
ปิ๊บปิ๊บ ก็
อืม มาเร็วแอลมาถ่ายรูปกัน มาเร็ว มา
เป็นเอสซ่า
เย้โบกมือ bye bye ป๊าป๊า
ไหนยิ้มหน่อยยิ้มหวานสิ
ยิ้มหวานแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยค่ะ อืม อ้าว หนักไหมเดี๋ยวมามาช่วยก่อนไหม
เนอะ
หนักไอ้ถ้างั้นเดี๋ยวมามาช่วยถือก่อน มามาช่วยถืออ่ะ
ไหนหันมามองกล้องหน่อยสิ
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย โอ้
มาถอยเลยอยากออกไป ขอไปหามามา
เออ มีไหมคะ ได้ไหม
อุ้ยเจ้าสีพึ่ง อุ้ยเจ้าพึ่งกำลังเก็บกินต่อสุดท้ายอยู่อ่ะ
ใช่ไหม
เนี่ยเจ้าพึ่งเลยอ่ะ
เออ เจ้าผึ้งจริงๆด้วย
เออ
อืม